ทำนายฝัน ฝันเห็นปลา ถ้าคุณฝันเห็นปลาหรือว่าฝันว่าได้จับปลา ทำนายฝันว่า คุณจะได้รับโชคลาภ ซึ่งอาจมาในรูปแบบของสิ่งของ ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานก็จะดีขึ้นเช่นกันค่ะ ถ้าคุณฝันว่าคุณได้ตกปลา ทำนายฝันว่าคุณจะมีโชคการเสี่ยงหรือได้ลาภเล็กๆน้อยๆค่ะ ถ้าคุณฝันเห็นคนตกปลา ทำนายฝันว่า สิ่งที่คุณคิดหรือกำลังลงมือทำ กำลังจะประสบความสำเร็จดังใจหวังค่ะ สำหรับผู้ที่ทำการค้าขายก็จะดีขึ้นค่ะ ถ้าคุณฝันเห็นปลากระโดดขึ้นเหนือน้ำ ทำนายฝันว่า ในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณจะได้เลื่อนขั้น หรือเลื่อนยศค่ะ ถ้าคุณฝันเห็นปลาทอง ทำนายฝันว่า คุณจะร่ำรวยมีเงินทอง ซึ่งอาจมาในรูปแบบของโชคลาภค่ะ ถ้าคุณฝันเห็นปลาทองตาย ทำนายฝันว่า คุณจะพบกับความผิดหวัง สิ่งที่คิดจะทำก็อาจไม่สมดังปรารถนาค่ะ ถ้าคุณฝันว่าคุณได้ซื้อปลาทอง ทำนายฝันว่า คุณอาจมีงานมงคล เช่นงานแต่งงานเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณค่ะ ถ้าคุณฝันเห็นก้างปลา ทำนายฝันว่า สิ่งที่คุณทำอยู่อาจจะเจออุปสรรคขัดขวาง แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะฮึดสู้ขึ้นมาจนผ่านมันไปได้ค่ะ ฝันเห็นฉมวกแทงปลา ทำนายฝันว่า คุณจะได้รับโชคในด้านหน้าที่การงานที่ดีขึ้น หรือถ้าคุณเป็นคนทำมาค้าขาย ก็จะได้รับผลกำไร หรือเกิดความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ถ้าคุณฝันว่าคุณใช้ฉมวกแทงปลา ทำนายฝันว่าคุณจะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคค่ะ เลขเด็ดให้โชคฝันว่าได้จับปลา คือ 88 78 287 878 และ 808 ค่ะ เรามีเคล็ดลับดีๆค่ะ เป็นเคล็ดลับโบราณค่ะ ที่จะเปลี่ยนจากฝันร้ายให้กลายเป็นฝันดีได้ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนค่ะ หากฝันร้ายก็จะสะดุ้งตื่นจากฝันร้ายกลางดึก หรือว่าคงรู้สึกไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ในการที่เราฝันเห็นสิ่งนี้ มันก็คงจะรบกวนจิตใจของเราไปทั้งวันเลยนะคะ วิธีแก้ฝันร้ายค่ะ ก็คือให้คุณสวดมนต์ท่องคาถาแก้ฝันร้ายค่ะ ในบทสวดนี้นะคะ เมื่อคุณตื่นนอนแล้วให้คุณสวดมนต์ค่ะ เพื่อให้เราได้เกิดความสงบ เกิดความแบบสบายใจในจิตใจของเรานะคะ หรือว่านึกถึงบุญที่เราได้ทำมานะคะ ในบทสวดท่องคาถาแก้ฝันร้ายนี้นะคะ เราจะแปะเป็นข้อความไว้ในใต้คลิปนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถนำไปสวดมนต์กันได้เลยค่ะ และยังมีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ก็คือเล่าความฝันให้คนใดคนหนึ่งฟังค่ะ เป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะ ที่คนโบราณเขาเชื่อกันว่าเป็นการแก้เคล็ด คือหากเราฝันไม่ว่าจะฝันดีหรือว่าฝันร้ายก็ตามนะคะ ผู้ที่รับฟังจะเป็นคนแก้ฝันให้เราค่ะ โดยเมื่อเราเล่าความฝันนั้นจบนะคะ ให้คนที่เราเล่าให้ความฝันให้ฟังค่ะ ให้พูดว่าฝันดีจะมีโชคมีลาภ และถ้าเราเป็นผู้ฝันต้องยกมือไหว้และตอบว่าสาธุสมพรปากเถิด โดยคนโบราณค่ะเขาเชื่อว่าหากเป็นฝันร้ายก็จะเปลี่ยนให้กลายเป็นฝันดีได้ หรือถ้าเป็นฝันที่ดีอยู่แล้วก็จะเป็นฝันที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการเสี่ยงโชคค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีในทุกๆความฝันค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาฟังในคลิปนี้และแชร์คลิปนี้ออกไป ขอให้ทุกคนพบกับความสุข ความโชคดี มีโชค มีลาภ มีความมั่งคั่ง ความร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆในคลิปถัดไป และสามารถรับชมได้ก่อนใครที่ช่องทาง YouTube Life-club ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ